สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้ครับกลับมาเบิ่ง รถไถฟอร์ดครับ มื้อนี้หรือคลิปนี้ไถนารับจ้างนะครับเด้อ ไถนารับจ้าง อ่า ไถว่างคาดนี่ไร่ละสามร้อยบาทครับผม ไร่ละสามร้อยนะครับเด้อเอ่ออยู่แถวเขตอำเภอวังหินครับผม จังหวัดศรีสะเกษ ไร่ละสามร้อยบาทครับผม ไถว่างคาด แต่ว่าค่ายอื่น บ่ฮู้นำเพิ่นว่าเพิ่นเอาเท่าไหร่แต่ว่ารถไถฟอร์ดเฮาเอา ไร่ละสามร้อย แต่ว่าสามร้อยก็ถือว่าคุ้มค่าได้ครับ โอ้ โอ้ เอางามๆเด้อท่านเอ้ย วิศวะเฮา ผู้เป็นคนออกแบบนั่น เอางามๆเน้นๆเน้นเต็มที่เลยให้อีพ่อเฮามื้อนี้เพราะว่า อีพ่อนี่เจ้าของนาทุ่งนี่ล่ะ เพิ่นมีความมั่นใจนะครับผม เพิ่นว่าจ้าง ตั้งแต่ซื้อรถไถฟอร์ดมา เออ ลองเบิ่งติล่ะ นิ่นเลยว่า อ่าคุณพ่อเฮาใช้บริการรถไถฟอร์ดตั้งแต่ซื้อรถไถฟอร์ดมาปีที่แล้ว จนฮอดทุกมื้อนี่ ก็ยังใช้บริการคือเก่าครับผม ก็ถือว่า คุณพ่อเพิ่น ได้นิยมชมชอบนะครับเนาะว่าผลงานรถไถฟอร์ดนี่มัน โอ้ เจ๋งอีดี ดีของเขาอีดีว่าซั่น โอ้คุณพ่อเพิ่นมีความ อ่ามั่นใจเต็มร้อยเลย ถ้าว่าใช้บริการรถไถฟอร์ด โอเคเลยมาบ้านเข้าท่าเลย ถ้านัดมื้อก็คือมื้อนั้นก็คือมื้อนั้นมื้อนี้ก็คือมื้อนี้ คุณพ่อเพิ่นเอ้ยดีใจเลยได้ใช้บริการรถไถฟอร์ดเพราะว่า อีพ่อเฮาได้มาหว่านข้าวท่าแต่เช้าแล้ว บาดนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของ ท่านวิศวะเฮาที่ ไถรับจ้างครับมื้อนี้ไร่ละสามร้อยบาทครับผม แต่ว่า เอ่อ ได้บอกเพิ่นผู้ใบไปแล้วว่า ใจเย็นๆ เฮาใจเย็นๆมีบ่หลายครับมื้อนี้ มีแต่งานไถ บ่หลายบ่หลายมื้อนี้ แต่ว่ามื้อวานนี้ มื้อวานนี้เพิ่นผู้ใบ อ่า นำเอาผู้เดียวสามสิบไร่ครับมื้อวานนี้ อ่ากลับบ้านเกือบสี่โมงแลงครับผม ดึกแต่เช้าเลย เกือบสี่โมงแลงสามสิบไร่ เลี้ยว ไร่ละสามร้อยครับผม โอ้ เก็บได้เงินหมื่นเมื่อบาทเลยเมื่อวานนี้ ก็ถือว่า เอ่อมื้อนี้ สิทำภารกิจให้ดีที่สุดแล้วครับผม ฮึบฮึบฮึบโอ้ โอ้ ยากยากครับผมมื้อนี้ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เพิ่นผู้ใบ เป็นคนมาไถเองครับตัวนี้ หน้าทงนี่ไถหุด ก็ สิคุขะในจังหน่อย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเออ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  โอ้ ตีดินละเอียดเลย เจอกับคาดซิ่ง โอ้ยออกแบบเองได้ครับนี่ ไปเลย ไป อย่าไปอย่าไป ความหวังรออยู่ข้างหน้าเราวันนี้ หวังว่าจะเสร็จ เสื้อบอครับพี่น้องว่าคนอยู่ได้ ย้อนความหวังเด้ ถ้าบ่เชื่อผมลองคิดเบิ่งดีๆเด้อคนอยู่อยู่ได้ย้อนความหวังในซุมื้อ คิดหยังก็ต้องหวังอันนั้นแหละครับ เอ้ยเอ้ย มาอีกแล้วครับ ถ่ายสีสมครับพี่น้อง เพิ่นผู้ใบห้องกากากเลย โว้ย ก้อนขี้ไถฟงอยู่สามสิบเส้นว่ะ โอ้ยเห็ดคักเด้ออาจารย์เด้อ เมื่อยแล้วน้ำเลยนี่ โอ้ย โอ้ย เปิดอาลาดมา โอ้ ถ่ายกะลามเว้ยรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เอ้ย มวยค่ายใหญ่ค่ายดังโอ้บ่ต้องห่วงบ่ต้องเบาถึงเลยครับผม ค่ายนี่ ค่าย อาจารย์สุรชาติเท่านี้บ่ต้องห่วงเลย เอ้ย ขี้ดินกับผู้ดีผู้ดีครับสามีรถกับบ่ได้โยมแห้ง เลียนรวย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 ปานปล่อยเอียนลงตม คันดินแข็งแล้วมันก็กระแทกเนาะครับเนาะปัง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 ก็โอ้สงสารแต่เพิ่นผู้ขับตีเพิ่น ห่วย โว้ย สงสารแต่เพิ่นผู้ขับแหล้วมันกระแทกแห้งแต่ว่าในกรณีดินอ่อนๆจังซี่บอกโอ้ยบ่มีปัญหาครับผม ไถง่ายเฮ็ดหยังก็ง่ายครับ เฮา เวลาเฮาเลี้ยวเฮาถอยเฮาหยังสิก็ มันบ่กระแทกแห้งนะครับ โอ้ยพูดน่ะ เบาะก็ปรับได้เนาะ เบาะก็ปรับได้ครับพี่น้องอ่อนยวบยวบไปเลย โอ้ยปานมารถวีโก้ผมเอารถเนาะ เบาะรถไถฟอร์ดก็ได้ สามารถปรับได้ครับผม เพิ่นผู้ใบเพิ่นมาคันดินแข็งก็สิปรับเบาะใหม่ มันจังบ่เจ็บท้องเจ็บไส้เพิ่นว่า เพิ่นสามารถที่จะปรับได้ เอ้ย อาจารย์เอ้ยพอแล้ว เอ้ย สุดติ่งตะลิงแมวอ้ายพี่น้อง อย่าได้เจ้า มันอยากเละเนี่ยเด้ ถอยต้องถอยให้ยาวเลยเด้ออาจารย์เด้อ ถอยยาวเลยถอยยาวเลย ยาวเลย ห้ามจอดเด็ดขาดเออ เออ โอ้ยสั่งได้ว่ามันก๋วยเตี๋ยวเนาะ เอาเส้นเล็กแน่กับเฮ็ดเส้นเล็กมาโหลด โอ้ยอย่าเอาต้นมะเขียบเพิ่นออกน้ำเด้อล่ะโอ้ย เอาดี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  เอา โอ้ เออ อ่า หัวมุมนั่นเคลียร์ให้คุณพ่อเพิ่นดีๆเด้ออาจารย์เด้อ เพียงติดถนนใหญ่ อ่าถนนเส้นนี้ก็ไปบ้านลิงไอครับผม พุละทะลุออกอุทุมพร เดี๋ยวเขาสิถามหา สร้างใดมาเฮ็ดนี่ เราต้อง อาศัยซึ่งกันและกันครับดูแลกันไป สิถือหรือสิแพงก็สร้างครับ ต้องแดงไว้ก่อนละเฮามื้อนี้โอ้ย จะถูกหรือจะแพงต้องแดงไว้ก่อนเฮามื้อนี้ อันเรื่องนั้นบ่สำคัญดอกครับผม ขอแต่ว่าให้มันได้เข้าแค่นั้นล่ะ โอเคแล้วท่านเอ้ย เอ้ย โอ้สั่งง่ายเว้ย ขนาดเพิ่นผู้ใบนี่เพิ่นเว้าบ่ได้เด้อครับ เว้าบ่ได้แต่ว่าเก่งขนาดว่า อาศัยความสามารถพิเศษเฉพาะตัว เออ ไป เออ ราบเหมือนหน้ากองเลยเนาะ เออ จากเห็ดจากสางเว้ย โอ้ ระวัง แต่ว่าบ่ใช่ปัญหาหรอกครับดินอ่อนอยู่ ดินอ่อนนี่โอเค เออ โอ้ สุดสายสุดสาย เออ สุดปัดเลยว่ะ นี่แหละครับปีปีกายนี่เดี๋ยวเขาหลายปีนี้แห่งสิได้หลายกว่าเก่าครับผม เดี๋ยวสิอวยพรให้คุณพ่อเพิ่นจากได้ร้อยสอบก็สิได้เป็นสองร้อย สามร้อยสอบเด้ออีพ่อเด้อเพราะว่าเพิ่นได้ใส่ อ่าทีมงานรถไถฟอร์ดมาเพิ่นบอกว่าอยู่ในใจเสมอว่าซั่นทีมงานรถไถฟอร์ดบ้านกะเอินเฮาบ้านกะเอินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับผม เอ่อคุณพ่อเพิ่นอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อเพิ่น อ่าตั้งแต่ปีที่แรกพุ่นล่ะเพิ่นมักหลายครับผม มักแฮง เออ นี่ ถึงที่ ถึงที่สื่อสารกันบ่ฮู้เรื่องก็โอ้ถึงถึงที่เว้าบ่ได้ก็สร้างแต่ว่าสื่อสารกันฮู้เรื่อง ส่ำนี้ก็พอใจแล้วว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่า สร้างได้เบิดคุอย่างครับผม ไม่บ่ เอาละ ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เอาเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม